สวัสดีค่ะแฟนเพจนิสสันของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้เจี๊ยบมากับ All New Almera นะคะ ปี 2023 ตัว Minor Change เป็น Almera EL ราคา 589,000 บาท สีเทาเพิ่มค่าสีให้เจี๊ยบ 5,000 คันนี้มากับชุดใหม่ล่าสุดนะคะ ของ IDEO Speed บอกเลยว่าไปท่อ 3 ตัวด้านหลังคือเท่มาก และคันนี้เรามีการแปลงโฉมเบาะภายในใส่จอ Android คือคันนี้ใส่แม็กขอบ 17 ด้วยคือทุกอย่างจะบอกเลยว่าแต่งออกมาแบบลงตัวมากๆ และถ้าให้คะแนนคันนี้ต้องให้ไปเลยค่ะที่ 100 นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะจากด้านหน้า ด้านหน้าของ Almera EL รุ่นนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าใหม่พร้อมโลโก้นิสสันใหม่และตัวนี้ค่ะมีระบบช่วยเบรกเตือนกันชนด้านหน้า ที่มีความแม่นยำมากขึ้นเพราะเรามีเรดาร์ค่ะ ที่ฝังไว้ที่กระจกด้านหน้าของตัวหน้ารถด้วยนะคะ คันนี้เรามีการเสริมหล่อด้วยชุดแต่งอะค่ะของ IDEO Speed ความสูงของเขาจะอยู่ประมาณเนี่ยค่ะเหนือกันชนกลางมานิดนึงนะคะ แล้วก็มีความลงตัวที่ว่าเขาตัดด้วยเส้นสายสีแดงและดำ ด้านข้างจะเสริมหล่อให้อีกด้วยแม็ก Lenso ขอบ 17 แบบนี้เลยค่ะ ใส่น็อตล้อดำครอบเบรกคาลิเปอร์ใส่สีแดงนะคะ ตัวนี้คุณลูกค้าขนาดยางที่ใช้จะเป็น 215/45 R17 นะคะ ก็จะได้แม็กแบบเต็มซุ้มแบบนี้เลยค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้า กันสาดจะมีการติดตั้งให้ครบเลยนะคะ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมปุ่ม keyless เปิดปิดเข้าออกสะดวกสบาย คันนี้เราเสริมหล่อด้วยสเกิร์ตงานด้านข้าง สีดำตัดด้วยสีเทาของตัวรถ บอกเลยด้านหน้าด้านข้างเนี่ยคือหล่อลงตัวขนาดนี้ท้ายรถสปอร์ตยิ่งขึ้นค่ะ เพราะเจี๊ยบเริ่มเสริมความหล่อให้ตั้งแต่ตัวครีบฉลามด้านบนนะคะ เป็นสีดำสปอยเลอร์หลังเป็นสีดำและมันก็เข้ากับตัวสเกิร์ตท้ายรถที่เป็นปลายท่อแบบ 3 ตัวเหมือนรถแต่งแต่บอกเลยนะว่าคันนี้คือแต่งออกมาแล้วลงตัวแล้วมีการดีไซน์ที่สวยจริงๆ และอย่างที่เจี๊ยบบอกค่ะว่าเพจเจี๊ยบและก็ช่อง YouTube ของเจี๊ยบจะมีการอัปเดตชุดแต่ง Almera เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหรือว่าลายล้อแม็กเห็นภายนอกหล่อขนาดนี้เราไปดูภายในกันค่ะ ภายในของคันนี้เจี๊ยบบอกเลยว่าหรูหรามากเพราะเจี๊ยบใส่เบาะหนังอะค่ะ ที่เป็นเบาะหนัง two-tone สีออกน้ำตาล อมชมพูแล้วก็ตัดด้วยขอบสีดำคอนโซลด้านหน้าจะมีการเปลี่ยนให้ และที่สำคัญเราใส่จอ Android รองรับ Apple CarPlay คือครบเลยนะคะ คุณลูกค้าอยากจะเปิด YouTube Google Map ใช้หน้าจอนี้ได้เลย แล้วก็สามารถนะคะลิงก์มาที่multifunction ที่พวงมาลัยเจี๊ยบได้ด้วย รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งจะมีระบบอะค่ะ cruise control ควบคุมความเร็วตั้งแต่รุ่น EL ไปแล้วนะคะ ฟังก์ชันดีไซน์จะบอกเลยว่าดีมากๆ แล้วก็ระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้แล้วเห็นไหมคะคุณลูกค้าจากเมื่อก่อนจะเป็น 1 2 3 4 ตอนนี้เป็นแอร์ออโต้แล้วนะคะ จะบอกเลยฟังก์ชันที่เขาปรับเปลี่ยนมาใหม่ค่อนข้างแบบ ดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมเราก็ใส่ไปเลยจากเมื่อก่อน 2 คันนี้ 6 ลูกค่ะ ก็บอกแล้วว่าฟังก์ชันดีไซน์เจี๊ยบตกแต่งออกมาแล้วด้วยราคาแค่ 500,000 กว่าบาทอ่ะคือเจี๊ยบให้ครบเลย ครบแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าสนใจแคมเปญดีๆแบบนี้นะคะ สามารถโทรมาหาเจี๊ยบได้เลยค่ะ 0929914965 ถ้าเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดก็ SI นะคะนิสสัน 2000 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจี๊ยบด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของนิสสันที่เจี๊ยบจะมาอัปเดต และตอนนี้เจี๊ยบพยายามจะปล่อยอะค่ะคลิปวิดีโอชุดแต่งใหม่ๆนะคะ ก็ติดตามเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ เลือกเลยว่าอยากได้ชุดแต่งชุดไหนแคปหน้าจอมาบอกเจี๊ยบได้เลย ที่สำคัญเจี๊ยบมีไฟแนนซ์วิ่งไปหาคุณลูกค้าถึงบ้าน บริการส่งรถทั่วไทยนะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ วันนี้เจี๊ยบต้องขอขอบคุณทุกไลค์แล้วก็ทุก คอมเมนต์นะคะ ก็คือสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยจะได้รู้ว่าลูกค้าชอบแบบไหนเจ๊จะได้มีการปรับปรุงแล้วก็แต่งรถนะคะ ให้โดนใจกับแฟนเพจของเจี๊ยบนะคะ วันนี้เจี๊ยบขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ